สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับอิหร่านเนี่ยครับเตรียมที่จะส่งทหารราบเข้าเลบานอนนะเข้าสู่อิสราเอลเพื่อบดขยี้ IDF หรือไม่นะครับคือสิ่งที่น่าสะพรึงสำหรับอิสราเอลที่สุดนะครับหากไม่นับรวมนิวเคลียร์แล้วนะครับไม่ใช่การโจมตีทางอากาศของอิหร่านนะครับแต่คือการที่อิหร่านเนี่ยส่งทหารราบจำนวนมากเนี่ยเข้าเลบานอนนะเพื่อบดขยี้กองกำลัง IDF ของอิสราเอลนะครับเหตุผลก็เพราะว่าขนาดนะของกองกำลังทหารราบของอิหร่านเนี่ยน่าจะนะแข็งแกร่งกว่าของทางอิสราเอลมากนะครับในทางด้านปริมาณนะครับการที่ผู้บัญชาการของ IRGC อิหร่านเนี่ยขู่ว่าหากอิสราเอลไม่จบและโจมตีล้างแค้นคืนนะครับการโจมตีขีปนาวุธของอิหร่านเนี่ยตามการกล่าวอ้างนะครับป้องกันตนเองของอิหร่านจากการที่ถูกล่วงล้ำอธิปไตยนะครับตามมาตราที่ 51 นะครับของกฎบัตรสหประชาชาตินั้นเนี่ยทางกองทัพอิหร่านนะครับจะเตรียมส่งทหารราบเข้าสู่เลบานอนเพื่อบดขยี้ IDF นะครับเพื่อเข้าไปรบกับอิสราเอลนั่นเองให้อิสราเอลเตรียมพร้อมได้เลยนะครับหากสามารถที่จะรับมือกับระดับของสถานการณ์รบในสมรภูมิภาคพื้นดินของเหล่าทหารราบนะครับที่ทรหดอดทนได้ซึ่งในขณะนี้นะครับอิสราเอลเนี่ยได้ดำเนินการโจมตีล้างแค้นแก่อิหร่านแล้วนะครับจึงขึ้นอยู่กับว่านะครับอิหร่านเนี่ยจะจบไหมและจะทำตามคำขู่นั้นหรือไม่นะครับหากนะข้อเสนอของอิหร่านนะที่จะให้อิสราเอลเนี่ยจบแล้วก็หยุดยิงในกาซาและเลบานอนโดยทันทีเนี่ยเพื่อแลกกับการที่ไม่เอาคืนนะครับของทางอิหร่านก็คือจบกันไปเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็คืนสู่สันติภาพเนี่ยถ้าสถานการณ์ขณะนี้นะครับนะก็เรียกว่าน่าจะมาถึงจุดทางแยกที่สำคัญที่จะลดระดับความรุนแรงขยายตัวบานปลายลงหรือจะเพิ่มระดับของความรุนแรงขยายตัวบานปลายมากขึ้นนะครับต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าอิหร่านตัดสินใจนะส่งทหารราบเข้าเลบานอนเนี่ยเข้าสู่อิสราเอลเพื่อบดขยี้ IDF เนี่ยโอ้โหเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับบานปลายคุมไม่อยู่แล้วล่ะติดตามต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ